สวัสดีค่ะ ทุกคนเคยกินซอสมะเขือเทศหรือผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากมะเขือเทศไหมคะ มะเขือเทศสีดาเป็นพืชสำคัญทางเศรษฐกิจไทย แต่ว่ายังมีความอ่อนไหวต่อโรคและแมลงมาก โดยเฉพาะโรคเน่าคอดินที่เกิดจากเชื้อรา Pythium deliense ค่ะ
พวกเราจึงขอเสนอ นวัตกรรมไฮโดรเจลร่วมกับนาโนซิงค์ออกไซด์ที่จะยับยั้งเชื้อราที่ก่อโรคเน่าคอดินในมะเขือเทศสีดา พร้อมเพิ่มปริมาณธาตุไนโตรเจนในดิน ที่จะช่วยลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิต และลดการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สำหรับวัตถุประสงค์พวกเราคือ เพื่อพัฒนาไฮโดรเจลจากอัลจิเนตและพอลิไวนิลแอลกอฮอล์ร่วมกับซิงค์ออกไซด์และยูเรีย เราจะศึกษาประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อรา Pythium deliense เปรียบเทียบกับสารเคมีกำจัดเชื้อราค่ะ
และพวกเรานะครับได้แบ่งวิธีการดำเนินการเป็น 9 ขั้นตอนครับ ดังนี้ การศึกษาลักษณะสัณฐาน และความสามารถในการก่อโรคของเชื้อรา Pythium deliense โดยเราจะลอกเชื้อรา Pythium deliense จากดินครับ จากนั้นไปศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์ จะพบลักษณะเป็น oogonium antheridium และสปอแรนเจียม จากนั้นครับจะไปวิเคราะห์ดัชนีการก่อโรคของเชื้อราครับ ผลการทดสอบครับพบว่า ดัชนีการก่อโรคครับมีค่าสหพันธ์เชิงลบกับร้อยละการงอกครับแสดงดังกราฟ ซึ่งสอดคล้องกับสหสัมพันธ์แบบเพียร์สันที่อยู่ระหว่างลบ 0.87 ถึงลบ 0.95 ครับ 2 คือการหาความเข้มข้นของนาโนซิงค์ออกไซด์ในการยับยั้งเชื้อราครับ เราจะใช้วิธี Poisson Fruit Method ที่ความเข้มข้น 0.05 0.1 0.5 1 และ 1.5% weight by volume ครับ ผลการทดสอบนะครับชี้ให้เห็นว่าความเข้มข้นที่ 1%ขึ้นไปครับ มีร้อยละการยับยั้งเชื้อราที่ 100%แตกต่างจากชุดอื่นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับ คือการเตรียมสารละลายไฮโดรเจล เพื่อทดสอบประสิทธิภาพไฮโดรเจลในการยับยั้งเชื้อรา Pythium deliense โดยเราจะเตรียมไฮโดรเจลจากอัลจิเนตและ PVA อัตราส่วนต่างๆดังตารางครับ จากนั้นจะไปหยดในแคลเซียมคลอไรด์และทดสอบประสิทธิภาพไฮโดรเจลในการยับยั้งเชื้อราครับ ดังรูป โดยผลการทดสอบครับพบว่าไฮโดรเจลสูตรอัลจิเนต 2.5 กรัม PVA 20 ml มีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อราแตกต่างจากสูตรอื่นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ที่ระดับนัยสำคัญน้อยกว่า 0.054 นะครับ คือการเตรียมเม็ดไฮโดรเจลผสมปุ๋ยยูเรีย และวิเคราะห์การปลดปล่อยไนโตรเจน โดยจะนำไฮโดรเจลสูตรที่มีประสิทธิภาพยับยั้งเชื้อราสูงที่สุด ผสมยูเรีย 20%ครับ จากนั้นจะนำไฮโดรเจลที่ได้ไปฝังลงในดิน ในวันที่ 3 6 9 16 23 และ 37 และวิเคราะห์ไนโตรเจนด้วยวิธี Total J Down Nitrogen ผลการทดสอบการปลดปล่อยไนโตรเจนนะครับ พบว่าสามารถนำปริมาณไนโตรเจนฟิตกับสมการจลนพลศาสตร์ได้อยู่ 3 รูปแบบครับ โดยสมการแบบ Higuchi Model ครับ เป็นสมการที่สามารถอธิบายกลไกการปลดปล่อยไนโตรเจนของไฮโดรเจลเราได้ดีที่สุด
ต่อไปเป็นการวิเคราะห์ปริมาณไนเตรตด้วยวิธี colorimetric ค่ะ โดยจะชั่งตัวอย่างดิน 0.5 กรัม ละลายน้ำเขย่าแล้วก็กรอง สร้างกราฟมาตรฐานด้วยโพแทสเซียมไนเตรตที่ความเข้มข้น 10-60 ppm ค่ะ ผลการศึกษาพบว่า ปริมาณไนเตรตจะเพิ่มขึ้นถึงวันที่ 37 อย่างสม่ำเสมอค่ะ ซึ่งแสดงถึงการปลดปล่อยไนเตรตที่สามารถควบคุมได้ในระยะยาว ศึกษาลักษณะสัณฐานวิทยาของไฮโดรเจลค่ะ โดยจะศึกษาที่ปริมาตรและความหนาแน่นค่ะ วิเคราะห์สถิติแบบ One Way ANOVA แล้วก็ Post Hoc Tukey HSD ค่ะ ผลการศึกษาพบว่าค่าเฉลี่ย PVA ที่เพิ่มขึ้นจะส่งผลต่อขนาดเม็ดบีดค่ะ ซึ่งขนาดเม็ดบีดจะเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็การวิเคราะห์ One Way ANOVA พบความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญที่ p value น้อยกว่า 0.05 ค่ะ และการวิเคราะห์เชิงสถิติพบว่ามีความสัมพันธ์ในทิศทางบวกระดับปานกลาง ระหว่างค่าความหนาแน่นกับค่าเฉลี่ยของการยับยั้งค่ะ การศึกษาการบวมน้ำและคายน้ำของไฮโดรเจลค่ะชั่งน้ำหนักเม็ดไฮโดรเจลหนัก 10 กรัม จากนั้นจะอบแห้งที่ 50 องศาเป็นเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักเม็ดไฮโดรเจลแห้งนำเม็ดไฮโดรเจลแช่น้ำปริมาตร 25 ml เป็นเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักเม็ดไฮโดรเจลเปียกค่ะ แล้วก็คำนวณร้อยละการบวมตัวโดย exponential decay ผลการศึกษาพบว่าที่ A 2.5 P 40 นะคะ ก็จะมีร้อยละการบวมตัวเฉลี่ยที่สูงที่สุดค่ะ การศึกษาการสลายตัวของไฮโดรเจลชั่งเม็ดไฮโดรเจลหนัก 10 กรัมฝังลงไป 7 เซนติเมตรค่ะรดน้ำแล้วก็ชั่งน้ำหนักหลังฝังทุกสัปดาห์ค่ะ จะคำนวณร้อยละการสลายตัววิเคราะห์สถิติด้วย one way ANOVA และสมการถดถอยเชิงเส้นค่ะ ผลการศึกษาจาก ANOVA นะคะ แสดงให้เห็นถึงระยะเวลามีผลอย่างมีนัยสำคัญที่ p-value น้อยกว่า 0.0001 ค่ะ แล้วก็ไฮโดรเจลจะสามารถสลายหมดภายในระยะเวลา 54 วันค่ะ การทดสอบประสิทธิภาพของไฮโดรเจลในการยับยั้งเชื้อราในสภาพโรงเรือนปลูกมะเขือเทศสีดาค่ะ โดยจะปลูกมะเขือเทศสีดาเป็นระยะเวลา 10 วัน จากนั้นจะใส่เชื้อรา Pythium deliense ลงไปค่ะ แล้วก็แบ่งชุดการทดลองเป็นใส่ปุ๋ยไฮโดรเจลกับไม่ใส่ปุ๋ยไฮโดรเจลค่ะ จากนั้นจะวัดความยาวรากและความยาวลำต้นค่ะ ผลการศึกษาพบว่าค่าเฉลี่ยความยาวรากนะคะ ของกลุ่มไฮโดรเจลเนี่ยจะสูงที่สุดรองลงมาคือแคปแทนค่ะ แล้วก็ชุดควบคุมตามลำดับค่ะ
พวกเราเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ไฮโดรเจลของพวกเราจะมีศักยภาพที่เพียงพอในการประยุกต์ใช้กับเกษตรกรรายย่อยและภาคอุตสาหกรรม
ด้วยการวิเคราะห์สถิติอย่างแม่นยำและอธิบายผลการทดลองทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
ขอบคุณครับ